แผนเทรดเก็งกำไร SOLAR ครับ SOLAR แนวรับแรก 65 ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา 62 ตังค์ วันนี้ปิดดีนะ เกือบ ceiling นะครับ แล้วก็ย่อมานิดหน่อย แนวรับครึ่งแท่ง 70 ตังค์ ใช้ 3 ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุด 70 ตังค์ หลุด 65 ตังค์ หลุด 62 ตังค์ต้องออก แนวต้านแรกปิด 78 ตังค์ชนเส้น 200 วันแล้วย่อนิดหน่อย ถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่องเบรก 78 ตังค์ได้ วันนี้ volume ดีนะ 48 ล้านนะครับ 78 ผ่านได้เจอกัน 82 ตังค์ 84 ตังค์และ 87 ตังค์ก่อน ถ้าชน 82 ถึง 87 ตังค์แล้วย่อ ย่อก็ไม่ควรหลุด 70 ตังค์และ 75 ตังค์ แล้วกลับไปเบรก 78 ตังค์ได้ใหม่ กลับไปเบรก 82 ตังค์ได้ใหม่ แนวต้านถัดไป 84 ตังค์